เรื่องเล่านะครับความเชื่อเกี่ยวกับศาสตร์ปีชงในความเชื่อของคนจีนนั่นเองนะครับส่วนใครที่อยู่ในปีนักษัตริย์สี่ปีต่อไปนี้เตรียมตัวรับมือเลยครับกับสิ่งที่จะเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมเอาละครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับในศาสตร์ฮวงจุ้ยนั้นเรียกว่าปีเปี้ยโง่นะครับผมหรือในช่วงของขุนพลนะฮะที่จะดูแลดวงชะตาเราในปีนี้ก็คือลำดับที่ สี่สิบสาม นั่นเองนะครับ พระนามของท่านนะชื่อว่าขุนพลหวนเจ๋อต้าเจียงจินนะครับผมหวนเจ๋อต้าเจียงจินหน้าตาท่านเป็นอย่างไรเวลาไปไหว้ปีชงนะครับทุกคนจะได้ไหว้ได้ถูกนั่นเองนะครับนี่ นะครับลำดับที่ สี่สิบสาม นะครับหน้าตาท่านจะเป็นแบบนี้นะฮะคือใบหน้าของท่านนะครับจะมีหมวกนะครับที่มีลักษณะเหมือนหมาจิ้งจอกอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับผม นะขุนพลหวนเจ๋อต้าเจียงจินนี้นะครับท่านเนี่ยเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่นะครับท่านได้ดำรงตำแหน่งในทางราชการนะครับแล้วก็ท่านมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการตอบแทนคุณแผ่นดินนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านได้รับการยกย่องจากประชาชนหลังจากที่ท่านได้สิ้นชีพไปนะครับให้ขึ้นเป็นเทพไท้ส่วยองค์ที่ สี่สิบสาม นะครับซึ่งในยุคของท่านนั้นเนี่ยท่านจะไม่ชอบการติดสินบนแล้วก็การธุรกิจทุจริตคอร์รัปชันนะครับรวมถึงท่านเป็นผู้ปฏิรูประบบทหารระบบราชการนั่นเองนะครับผมซึ่งพอมาถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้นะครับเราก็ต้องมารอดูครับว่าจะมีข่าวใหญ่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการติดสินบนทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่รวมถึงของการปฏิรูประบบราชการนั่นเองนะครับผม